หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร EP ที่ 73 ชื่อตอน ยินยอมเข้าร่วมค่ำคืนนั้นเมืองซาโจ ในความเงียบสงบแฝงความตื่นเต้นอยู่บ้าง ถนนกลางคืนที่ปกติครึกครื้น วันนี้เปลี่ยนเป็นเงียบสงบ ทุกคนทราบว่าต้องเกิดเรื่องอันใด แต่ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใดกันแน่ บนท้องถนนที่ทอดสู่บ่อนพนัน มีโรงเตี๊ยมที่สะอาดสะอ้าน และสะดวกสบายที่สุดแห่งหนึ่งปลูกสร้างตึกหลายหลัง เหล่าข้าบดีมีทรัพย์ที่ขึ้นเหนือล่องใต้ ชมชอบเหมาที่พักที่นี้ทั้งหลังฟานเสียนที่มายังเมืองซาโจ แม้มีลักษณะของยี่ซี่โจ แต่ไม่ติดนิสัยของยี่ซี่โจ มีชีวิตความเป็นอยู่เรียบง่าย เพียงเหมาที่พักชั้นบนสุดทั้งชั้นเสียชีเฟยอยู่ในห้องพักหลังหนึ่ง หันหน้าหาฟ้านเสียน ซุกเก็บป้ายประจำตัวไว้ในอกเสื้อ ทั้งลงนามในเอกสาร พิมพ์ลายนิ้วมือของตนเอง แล้วใส่ซองหนังวัวประคองส่งให้ฟ้านเสียน อ่านดูเอกสารแวบหนึ่งผงกศีรษะยิ้มพลางกล่าวว่า แต่เท้าเสีย ตอนนี้พวกเราถือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เสียชีเฟยลอบรำไห้คร่ำครวญมันพอลงนามในเอกสาร ย่อมเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนางหนุ่มที่เบื้องหน้า แต่ในครอบครัวประกอบด้วยชนชั้นต่างๆ ฝ่ายตรงข้ามเป็นเศร้าแหย่ตนเองกลับขายตัวเป็นทาสก็มิปาน แต่มันทราบดีว่าในชีวิตนี้คงไม่มีขีดความสามารถระบายความคับข้องในอกได้ ชาวยุทธจักรสมควรยกขึ้นวางลงได้ ตนเองเมื่อเลือกทางเดินสายนี้ก็ต้องเดินต่อไป ดังนั้นจัดแจงเสื้อผ้า สืบเท้าออกไปหมอบกราบกรานกล่าวว่าขุนนางผู้น้อยเสีย หมิงชิงเฉิงคำนับใต้เท้ากล่าวจบ คนยังไม่ได้กราบการลงก็ปรากฏมือข้างหนึ่งยื่นมาประคองร่างมันไว้ป้านเสียนมองดูมันกล่าวว่า ไม่ว่าแต่เท้าเสียมองเราขุนนางอย่างไร เมื่อเข้าสำนักเราท่านต่างเป็นขุนนางของราชสำนัก ถึงแม้มีการแบ่งเบื้องสูงเบื้องต่ำแต่ก็เป็นพี่น้องที่ตีแผ่หัวใจให้แก่กันข้าพเจ้าไม่เรียกร้องให้แสดงออกทางภายนอกเท่าใดเสียชีเฟยรับฟังจนงงงันวูบป้านเสียนกล่าวสืบต่อ แต่เท้าเสียคงมีความคิดเช่นเดียวกับชนชั้นชาวโลก มีอคติต่อสำนักตรวจสอบ ไม่เข้าใจระบบภายในของพวกเราสักเท่าไหร่มันหยุดเล็กน้อยแล้วกล่าว หากจะกล่าววาจาไม่น่าฟัง พวกเราเปรียบเป็นฝูงสุนัขป่าที่ราชสำนักเพาะเลี้ยงไว้ แต่ข้างนอกมีพยัคฆ์เสือดาวมากมาย หากพวกเราคิดอยู่รอดทำงานให้กับราชสำนักทำประโยชน์ให้กับราษฎร ก็ไม่นำพากับคำวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นอยู่ที่ความสามัคคีภายในของพวกเรา ฝูงสุนัขป่าต้องมีจ่าฝูง แต่ภายในต้องไม่ปีนเกลียวกัน เสียชีเฟยขานรับว่าผู้น้อยเข้าใจฟ้านเสียนบอกตรงๆว่าท่านไม่เข้าใจ จากนั้นกล่าวสืบต่อข้าพเจ้าทราบว่าคำพูดเหล่านี้เป็นคำกล่าวเลื่อนลอย แต่ก็ไม่รีบร้อน วันหน้าท่านต้องปฏิบัติหน้าที่ในสำนักจะค่อยๆรับรู้เองข้าพเจ้าเข้าใจตัวท่านจะอย่างไรเป็นชนชั้นอันเหี้ยมหาญก่อนหน้านี้อยู่ในสำนักสาขา ถูกข้าพเจ้าสะกดไว้ยอมเกิดความขับข้องใจอยู่บ้างเสียชีเฟยใจสั่นสะท้านฟ้านเสียนมีสีหน้าอ่อนโยนลง ยิ้มพลางกล่าวว่า ตอนนั้นท่านเป็นชาวบ้านข้าพเจ้าเป็นขุนนางย่อมมีข้อแตกต่างแต่ตอนนี้ศักดิ์ฐานะของท่านเปลี่ยนไปแล้วเสียชีเฟยไม่ทราบกล่าวกระไรดีได้แต่สงบปากคำไว้ฟานเสียนกล่าวว่าชาวบ้านช่างโฉดเขลาท่านสามารถใช้สอยพวกมันควรที่จะดูแลพวกมันแต่ว่าท่านไม่อาจปล่อยให้พวกมันคำนวณผิดพลาดจนคิดปีนขึ้นมายังศีรษะของท่านดังนั้นในฐานะเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบถึงแม้มีหน้าที่ปกครองขุนนางแต่เพียงเทิดทูนฝ่าบาทสำหรับราษฎรให้รักษาอำนาจของสำนักตรวจสอบเอาไว้หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่าแน่นอนนี่เพียงเป็นความรู้สึกส่วนตัวของข้าพเจ้าไม่แน่ว่าจะถูกต้องเสมอไปชาวโลกช่างหลงลืมนับตั้งแต่ค่ำคืนที่เปิดหีบหนังสือสีดำออกมาฟานเสียนก็เกิดความรู้สึกเช่นนี้ต่อมายิ่งอยู่ในมหานครยิ่งเกิดความผิดหวังยึดถือคำพูดของท่านอาอูจูเป็นหลักเหตุผลที่แท้จริงเห็นว่าโลกนี้ไม่มีบุคคลที่ไว้วางใจได้ไม่มีเป้าหมายที่ควรแก่การไว้วางใจนอกจากบุคคลเฉพาะส่วนแล้วยังมีครอบครัวชาวชิ่งที่มีชีวิตอยู่ไปวันๆแน่นอนยังรวมทั้งฮ่องเต้เจ้าชีวิตด้วยแต่ไม่ว่าเมื่อใดฟ้านเสียนจะไม่บอกความคิดนี้ออกไปยามนี้ภายในห้องนอกจากฟ้านเสียนกับเสียชีเฟยแล้วยังมีหัวหน้าขบวนกลุ่มย่อยของหวังชีเหนียนซูเหวินเม่าฟานเสียนชี้มือไปที่ซูเหวินเม่ากล่าวว่าแต่เท้าซูเป็นคนที่ข้าพเจ้าดึงตัวมาจากตึกที่หนึ่งข้าพเจ้าคาดว่าท่านคงไม่คิดทำงานที่ข้างกายข้าพเจ้าแต่หากวันหน้าท่านคิดเข้าสู่มหานครนี่มิใช่เป็นไปไม่ได้เสียชีเฟยครุ่นคิดตนเองอยู่ในแดนเจียงหนันเป็นเจ้าสัวท้องถิ่นยังสุขสบายกว่าเข้าสู่มหานครอีกปากกล่าวว่าล้วนแล้วแต่ใต้เท้าส่งเสริมฟานเสียนศีรษะกล่าวว่าอย่าได้กล่าววาจาแปลกปลอมแต่ว่าทางสำนักสามารถช่วยเหลือท่านกระทำเรื่องราวมากมายจริงๆดังนั้นท่านจะได้ตัดพ้อข้าพเจ้านี่เพียงเป็นการใช้สอยกันและกันหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่าแต่เท้าซูเป็นสักขีพยานของการเข้าสำนักของท่านหลังจากนี้ให้ท่านติดต่อกับใต้เท้าซูแทนจากนั้นกล่าวกับซูหวนเม่าว่าท่านช่วยให้แต่เท้าเสียทำความเข้าใจกับสมุดคู่มือและกฎข้อบังคับโดยเร็วซูหวนเม่ารับคำเบาๆทั้งสองทราบว่าฟ้านถีซือบอกกล่าวจบแล้วจึงคารวะผางล่าถอยออกไปทั้งสองออกจากห้องร่างเตี้ยเล็กขององค์ชายสามก็ปรากฏตัวออกจากห้องชั้นในมาถึงข้างกายฟ้านเสียนกล่าวเบาๆว่าเหล่าซือสำนักตรวจสอบรับคนในลักษณะนี้หรือฟ้านเสียนเชิญองค์ชายสามนั่งลงและกล่าวนี่เป็นสถานการณ์พิเศษโดยทั่วไปแล้วพวกเราคุ้นกับการคัดเลือกผู้คนจากกองทัพเขตต่างๆนี่เป็นความเคยชินเมื่อครั้งจัดตั้งสำนักตรวจสอบก่อนที่ฝ่าบาทจะกีธาทัพขึ้นเหนือต่อมาค่อยพิจารณาจากบัณฑิตซิ่วไฉที่ไม่ผ่านการสอบแข่งขันฤดูชุนเทียนจะอย่างไรนี่เป็นการตรวจสอบขุนนางหากไม่รู้จักหนังสือออกมาจากขบขันไป แต่ว่าทางสำนักถือสาการรับตัวบุคคลที่มีขุมกำลังอยู่ก่อนหรือผู้ที่มีเบื้องหลังมาเข้าสังกัด องค์ชายสามขมวดคิ้วกล่าวว่าเสียชีเฟยผู้นี้เป็นประมุขค่ายน้ำแดนเจียงหนันฟานเสียนใช้ความอดทนอธิบายว่าดังนั้นบอกว่าเป็นสถานการณ์พิเศษโดยทั่วไปแล้วบุคคลเช่นเสียชีเฟยอย่างมากอนุญาตให้เคลื่อนไหวอยู่รอบนอกน้อยครั้งจะให้ดำรงตำแหน่งเจี้ยนซือองค์ชายสามเกิดความสนใจใฝ่รู้ต่อเรื่องเหล่านี้จึงซักถามว่าเหตุใดจึงเป็นสถานการณ์พิเศษฟ่านเสียนไม่ตำหนิมันว่าชนชั้นองค์ชายไม่ควรให้ความสำคัญกับรายละเอียดไปหากกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าเพราะครั้งนี้ฝ่าบาทมีพระบัญชาให้เฉินเดินทางสู่แดนเชียงหนันเพื่อสะสางท้องพระคลังต้องเผชิญกับพ่อค้าข้าบดีแดนเชียงหนันดังนั้นสำนักตรวจสอบต้องหาชาวเชียงหนันคนหนึ่งทั้งเป็นบุคคลที่สามารถควบคุมได้ องค์ชายสามสอบถามว่าเพราะเหตุใดมันมีศักดิ์เป็นองค์ชายนอกจากเหตุการณ์เปิดหออบจันทร์พบกับความเพลียงพล้ำแล้วไม่เคยมีอุปสรรคอันใดดังนั้นนึกไม่ถึงว่าภารกิจแดนเจียงหนันจะซับซ้อนยุ่งยากถึงเพียงนี้ฟ่านเสียนกวาดมองมันแวบหนึ่งมองดูแววตาที่จริงจังของเด็กน้อยรู้สึกน่าหัวเราะอยู่บ้างแต่ในใจนึกเลื่อมใสพระชายาอี้กุ้ยผิงที่เลี้ยงดูองค์ชายน้อยที่มีสายไฟรู้ยอมลดตัวลงไต่ถามคาดว่าพระชายาที่เกี่ยวดองเป็นญาติท่านนี้ก็ไม่รวบรัดธรรมดาฟ่านเสียนยามอยู่ต่อหน้ามันไม่ถือสาต่อการเอ่ยถึงจางกงจูจึงกล่าวว่าแดนเจียงหนันอยู่ในความควบคุมของทั้งแดนสิ้นหยางเป็นเวลา10 กว่าปีจนแข็งแกร่งราวกับแผ่นเหล็กต่อให้ศัตรูของตระกูลทุยกับตระกูลหมิงทุกฝ่ายล้วนมีผลประโยชน์ผูกพันไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ต้องการเห็นสถานการณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงมากเกินไปจนสร้างความเสียหายแก่ตนเองพวกเรามาจากมหานครสำหรับกับพวกมันถือเป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงขณะที่ภัยภายนอกมาถึงตัวต่อให้แผ่นเหล็กเกิดรอยแตกก็ต้องสมานเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อรับมือกับศัตรูภายนอกดังนั้นพวกเราต้องการเม็ดทรายที่มีอยู่ในแผ่นเหล็กให้เม็ดทรายนี้ขยายใหญ่ดังนั้นแผ่นเหล็กปริแตกออกอยากจะฟื้นคืนสู่สภาพเดิมได้ องค์ชายสามขมวดคิ้วกล่าวว่าหนึ่งนั้นเม็ดทรายไม่แน่ว่าจะมีขีดความสามารถเช่นนี้หากพวกเราช่วยเหลือมันมีข้อแตกต่างใดกับพวกเราออกหน้าเองป้านเสียนถอดถอนใจกล่าวว่าประเด็นอยู่ที่พวกเราไม่สะดวกกับการออกหน้าเตี้ยนเซี่ยยังไม่เข้าใจว่าค่าความคิดของท้องถิ่นอย่างรากฝังลึกเพียงไหนข้าพเจ้าสามารถให้เซียวซื่อเปิดสาขาหออบจันทร์สามารถให้ร้านหนังสือมิแสวงหากระจายไปทั่วเมืองซูโจวแต่หากกระทบถึงผลประโยชน์ของชาวเชียงหนันจะเป็นเหตุให้ถูกกุ้งรุมจู่โจมกุ้งรุมจู่โจมเป็นบุคคลเยี่ยงไรฟานเสียนกล่าวว่าตระกูลหมิงซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ที่สุดของแดนเจียงหนันถูกข้าพเจ้าฆ่าตายไปหลายคนยังมีพ่อค้าเกลือที่เพาะสร้างความแค้นกับข้าพเจ้าตลอดจนขุนนางทุกระดับชั้นที่จางกงจู่เลี้ยงดูจนอิ่มหมีพี่มันนับตั้งแต่ผู้บัญชาการเส้นทางเจียงหนันตลอดจนไพร่พลที่เฝ้าประตูเมืองซูโจว มันงอนิ้วนับทีละนิ้วกล่าวสืบต่อยังมีผู้จัดการชั้นต่างๆของท้องพระคลังหญิงสาวที่ขายรอยยิ้มอยู่ข้างถนนหัวหน้าคณะละครเร่ที่เปิดการแสดงหน้าศาลเจ้าขอเพียงเป็นชาวเจียงหนันจะไม่ชมชอบให้พวกเราชี้นิ้วบงการองค์ชายสามงงงันวูบจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงดุร้ายว่าจู่โจมก็จู่โจมหรือว่าเราซื้อยังกลัวพวกมันฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่ากลัวนั้นไม่กลัวแต่มีคำกล่าวว่ากฎหมายไม่ลงโทษสามัญชนหากแดนเจียงหนันเกิดความวุ่นวายบุคคลทุกสาขาอาชีพเหล่านั้นมีวิธีสร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎรหากว่าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นท่านว่าราชสำนักในมหานครจะตัดศีรษะผู้คนหลายหมื่นคนเสริมอานุภาพให้แก่ข้าพเจ้าหรือถอดหมวกบนศีรษะข้าพเจ้าลงมาเพื่อปลอบขวัญชาวเชียงหนันทั้งหมด องค์ชายสามตะลึงลานกับที่ครุ่นคิดว่าด้วยนิสัยของพระบิดาฟานเสียนท่านคงไม่ได้รับความลำบากอันใดแต่คงเรียกตัวท่านกลับมหานครหวนนึกถึงเหล่าซือขององค์ชายสามต้องมีสภาพเช่นนั้นสร้างความอัดอั้นตันใจแก่องค์ชายสามยิ่งฟานเสียนขายคาดเดาออกว่ามันคิดอะไรจึงหัวเราะฮาฮากล่าวว่าแน่นอนเรื่องราวยังไม่ยุ่งยากถึงเพียงนั้นเตี้ยนเซี่ยก็ทราบว่าสำนักตรวจสอบไม่ได้ถือศีลกินเจฝ่าบาทก็ไม่โอนอ่อนถ่ายเดียวข้าพเจ้าเพียงคาดการในทางร้ายกว่าเดิมมันสลายรอยยิ้มกล่าวเสียงราบเรียบว่าหากต้องฆ่าคนประกาศศักดาข้าพเจ้าก็ไม่คำนึงถึงชื่อเสียงอันอื้อฉาวองค์ชายสามสั่นศีรษะครุ่นคิดว่าหากฆ่าคนมากเกินไปเหตุการณ์ก็ยักยุติได้มีสู้กำจัดฆ่าเสียชีเฟยที่เพิ่งรับตัวไว้มันตากระจ่างวูบแต่ไม่กล้าบอกความคิดนี้ต่อเหล่าซือไม่แน่ว่าเหล่าซือซึ่งเปลือกนอกอ่อนโยนแท้จริงใจดำอำมหิตเตรียมการไว้แล้วองค์ชายสามแกรมไอสองคำและกล่าวอย่างนั้นทางกองทัพเรือจะจัดการอย่างไรแม่ทัพโซเป่ยของกองทัพเรือกับสุมหัวกับหัวหน้าโจรทางน้ำเรื่องนี้สำนักตรวจสอบเตรียมไต่สวนอย่างไรฟานเสียนก้มศีรษะมองดูซองหนังวัวใบนั้นปากกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนองค์ชายสามไม่เห็นด้วยกล่าวด้วยน้ำเสียงดุร้ายว่าไหนเลยไม่ไต่สวนได้กองทัพเป็นเครื่องมือสำคัญของประเทศทัพเรือซาหูวางกำลังหลักจัดอยู่อันดับแรกของทัพเรือแดนเจียงหนันแม้แต่ที่นี้ยังมีปัญหาหากว่าไม่ไต่สวนราชสำนักจะวางตัวอย่างไรรัฐชิ่งเราเป็นประเทศอันเข้มแข็งจะเกิดความปลอดภัยอย่างไรฟานเสียนรู้สึกเหนือความคาดหมายอยู่บ้างฟังจากน้ำเสียงอันอ่อนเยาว์แสดงว่าเด็กน้อยใส่ใจกับเรื่องนี้นับเป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจอยู่บ้างจากนั้นค่อยได้คิดดูท่านายน้อยผู้นี้มีใจทะเยอทะยานจริงๆฟานเสียนหัวเราะออกมา ยื่นส่งซองหนังวัวในมือแก่องค์ชายน้อยกล่าวว่าทัพเรือมีปัญหาไม่มากนักแม่ทัพยศโซ่เป่ยนั้นย่อมเคราะห์ร้ายคาดว่าผู้บัญชาการทัพเรือต้องมีคำตอบแก่ข้าพเจ้ามันกล่าวเบาๆว่าตอนอยู่บนแม่น้ำใหญ่ได้ทำการทดสอบดูพบว่าทัพเรือยังมีวินัยไม่น้อยองค์ชายสามไม่ตอบคำเพียงก้มศีรษะมองดูสิ่งของในซองหนังวัวปรากฏว่ายิ่งชมดูยิ่งอกสั่นขวัญแขวนทั้งหมดนี้เป็นค่ายน้ำแดนเจียงหนันรอบติดต่อกับขุนนางตามที่ต่างๆลงบัญชีไว้อย่างชัดแจ้งถึงแม้ไม่ถึงกับมีชื่อขุนนางเหล่านั้นแต่หากสืบเสาะต่อไปต้องกระชากตัวขุนนางออกมาได้หลายคนป้านเสียนกล่าวว่านี่เรียกว่าบันทึกคำให้การเสียชีเฟยมอบสิ่งของนี้ให้แก่ข้าพเจ้าเท่ากับมอบศีรษะของเหล่าขุนนางและมันเองแก่ข้าพเจ้าเมื่อส่งมอบเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายค่อยเกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันองค์ชายสามเงยหน้าขึ้นกล่าวอย่างเหลือเชื่อว่าเสียชีเฟยทำหน้าที่เป็นสายภายในฟานเสียนชมเชยว่าเตียนเซียเข้าใจโดยเร็วช่างชาญฉลาดจริงๆมันกล่าวเสริมว่าคุณนางเหล่านี้หากพวกเราคิดจับตัวก็จับตัวแต่ต้องดูเวลาหากพวกมันยังไม่ทราบสถานการณ์คิดอยู่ตรงข้ามกับราชสำนักอย่างนั้นย่อมต้องจับกุมตัวส่วนเสียชีเฟยยังคงเป็นประมุขค่ายน้ำแดนเจียงหนันยังคงติดต่อกับทัพเรือและขุนนางตามที่ต่างๆโดยจุดยืนของฟ่านเสียนที่ว่าอยู่ตรงข้ามกับราชสำนักหมายความว่าอยู่ฝ่ายแดนสิ้นหยางองค์ชายสามมองดูฟ่านเสียนกล่าวอย่างลิงโลดว่าเหล่าซือวางแผนยอดเยี่ยมยิ่งฟ่านเสียนยิ้มเยาะตนเองกล่าวว่าแผนลมสุนัขอันใดทุกคนล้วนนึกออกได้เพียงแต่ไม่มีผู้ใดมีทรัพยากรเช่นสำนักตรวจสอบสืบค้นเส้นสนกลในของเสียชีเฟยไม่ออกจึงไม่สามารถควบคุมมันได้ยากนักที่มันกล่าวคำหยาบคายออกมาองค์ชายสามเกิดความยินดีขึ้นมากล่าวว่าเหล่าซือเป็นเซียนกวีแห่งยุคที่แท้ยังกล่าวคำหยาบคายฟานเสียนหัวเราะดังกว่าเดิมกล่าวว่าเซียนกวีลมสุนัขอันใดเซียนกวีก็ต้องเข้าห้องน้ำจวงหมอหานยังตบแต่งอนุภรรยาสองนางในโลกไหนเลยมีคนเป็นแก้วผลึกใสทั้งในและนอกหากว่ามีอยู่จริงคงแช่เย็นผู้คนรอบข้างจนแข็งตัวตายแล้วองค์ชายสามหัวเราะคิกคักกล่าวยั่วเย้าว่าหรือว่าฟู่หวงก็กล่าวคำหยาบคายฟานเสียนงงงันวูบไม่คำนึงถึงการกล่าวคำหยาบคายเพียงด่าอย่างยิ้มแย้มว่ากลับไปถามกุ้ยผิงเหนียงเหนียงบ้านท่านเถอะหลังจากพูดจาหยอกล้อบรรยากาศค่อยผ่อนคลายลงกว่าเดิมองค์ชายสามนึกถึงคำพูดของเสียชีเฟยเมื่อก่อนหน้านี้ต้องสะกิดความสนใจขึ้นมากล่าวว่าเหล่าซือหัวหน้าโจรนั้นบอกว่าที่ทะเลสาบสีหูจะจัดงานชุมนุมใหญ่ตรวจสอบวิชายุทธของผู้กล้าแดนเจียงหนันพวกเราจะไปชมดูหรือไม่ฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า นี่เป็นคนคล่ำคลึต่อยตีกันเตี้ยนเซี่ยมีศักดิ์เป็นองค์ชายใหญ่ต้องไปร่วมวงด้วยองค์ชายสามกล่าวว่าเสวียเซิงเกิดความสงสัยอยากรู้ต่อยุทธจักรมันตากระจ่างรูปกล่าวอีกว่าเหล่าซือเป็นยอดฝีมือชั้นที่9ของแผ่นดินเมื่อถึงเวลาปลอมแปลงโฉมไปชิงตำแหน่งประมุขบูริมอะไรนั่นใหญ่มิใช่วิเศษแท้วันหน้าจะได้เขียนเป็นหนังสือเผยแพร่ไปทั้งแผ่นดินฟานเสียนหัวรอบพลางกล่าวว่าหากทำเช่นนั้นไม่ทราบในมหานครจะโจทย์ขานอย่างไร สมควรมีหนังสือกล่าวโทษข้าพเจ้าสัก10 กว่าฉบับสุดท้ายฝ่าบาทลงความเห็นว่าข้าพเจ้ามุทะลุวู่วามอีกประการเมื่อนำท่านร่วมทางไหนเลยพาตัวท่านไปเสี่ยงอันตรายได้สุดท้ายมันกล่าวว่าแน่นอนสำนักตรวจสอบจะส่งคนไปสังเกตการคาดว่าตึกที่4วางกำลังอยู่ริมทะเลสาบซีหูแล้วทางด้านข้าพเจ้าจะให้สูเหวินเม่ารุดไปองค์ชายสามค่อยทราบว่าฟ้านเสียนวางแผนไว้แต่แรกอดบังเกิดความผิดหวังไม่ได้ต้องถอดถอนใจออกมาองค์ชายผู้นี้ต่อให้มีจิตใจลึกซึ้งจะอย่างไรเป็นเด็กชายเมื่อนึกถึงว่าไม่สามารถไปชมดูความสนุกสนานร่วมงานชุมนุมบูลิมสร้างความคับข้องใจยิ่งฟ้านเสียนผุดลุกขึ้นไล่แขกกล่าวว่าวิการดึกแล้วเตียนเซียไปพักผ่อนก่อนเถอะเมื่อส่งองค์ชายสามถึงหน้าประตูองค์ชายสามพลันหยุดเท้าลงไม่ยกมือผลักประตูหากเหลียวหน้ามาสำรวจดูฟ้านเสียนด้วยความสนใจจากนั้นกล่าวว่าเหล่าซือเหตุใดฟู่หวงให้ข้าพเจ้าติดตามท่านมายังแดนเจียงหนันฟานเสียนงงงันวูบชั่วครู่จึงยิ้มออกมากล่าวว่าเตียนเซียขาดคิดอย่างไรอาจบางทีที่นี่เป็นความตั้งใจของฝ่าบาทใบหน้าที่อ่อนเยาว์ขององค์ชายสามเคร่งขรึมลงใครครวญเป็นเวลานานคอยผงกศีรษะช้าๆจากนั้นถามว่าขอถามเหล่าซือเปียวเกอตอนนี้อยู่ที่ใดไม่พบหน้าเป็นเวลานานเสวียเซิงคิดถึงยิ่งนักฟานเสียนทราบว่ามันถามถึงฟานซือเจ๋อดูจากสีหน้าองค์ชายสามพบว่าเฒ่าแก่รองของหอโอบจันทร์ห่วงใยต่อเฒ่าแก่ใหญ่ด้วยความจริงใจจึงกล่าวกรมราชทัณฑ์ออกประกาศจับมันข้าพเจ้าไหนเลยทราบได้องค์ชายสามไม่ใช่ฮ่องเต้มันไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวมากไป องค์ชายสามขุ่นข้องใจอยู่บ้างถามคำถามสุดท้ายว่ามีคำถามข้อหนึ่งคิดถามเหล่าซือเตี้ยนเซี่ยเชิญถามองค์ชายสามกล่าวด้วยสีหน้าคาดหวังว่าตอนอยู่บนวิหารหุยคงท่านไฉนช่วยเหลือข้าพเจ้าฟานเสียนกล่าวโดยไม่ขบคิดว่าเพราะตอนนั้นเตี้ยนเซี่ยอยู่ในอันตรายข้าพเจ้ายอมต้องช่วยเหลือท่านองค์ชายสามแสดงว่าไม่ต้องการคำตอบแบบขอไปทีเช่นนี้จึงกล่าวอีกว่าตอนนั้นฟู่หวงอยู่ในอันตรายยิ่งกว่าฟานเสียนตอบอย่างแยบคายว่าข้าพเจ้าอยู่ใกล้กับเตี้ยนเซี่ยมากกว่าองค์ชายสามผลักประตูห้องเดินออกไปยังขุ่นเคืองครุ่นคิดว่าเจ้าผู้นี้เปลือกนอกอ่อนโยนจิตใจหินผาไม่ว่าอันใดล้วนไม่ยอมบอกกล่าวอย่างชัดแจ้งจงใจอมพนำไว้ หลี่เฉิงผิงผู้นี้ได้รับการฝึกอบรมจากมารดาทั้งใกล้ชิดกับองค์ชายรองและไปวิ่งเล่นที่วังตะวันออกเป็นตัวเล็กที่พี่ชายทั้งหลายรักเอ็นดูแต่ขวัญกล้าบังอาจเป็นผู้ใหญ่เกินวัยวันที่อยู่บนวิหารหุยคงทุกคนล้วนห่วงใยความปลอดภัยของฮ่องเต้ไม่สนใจความเป็นความตายขององค์ชายสามไทจือยังยำแย่ยิ่งกว่าพิสูจน์ว่าครอบครัวเจ้าชีวิตไร้ไมตรีภายหลังเหตุการณ์มันอดผิดหวังไม่ได้มันนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่ฟ้านเสียนขวางอยู่หน้าเบื้องหน้าตนเองช่วยชีวิตตนเองไว้เมื่อเปรียบเทียบกับองค์ชายสามยิ่งมีความรู้สึกว่าตาเปียวเกอในนามผู้นี้มีความเป็นพี่ชายควรแก่การไว้วางใจกว่าทุกคนในโลกฟ้านเสียนยืนอยู่หน้าประตูมองดูองค์ชายสามติดตามพยัคฆ์พิทักษ์เข้าห้องนอนของตนเองคอยหมุนตัวเข้าประตูใบหน้าปรากฏรอยยิ้มอันอ่อนโยนขึ้นมันกับองค์ชายสามเดินทางลงใต้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองแปลกพิเศษยิ่งอีกฝ่ายเป็นองค์ชายตนเองเป็นขุนนางแต่ก็มีความสัมพันธ์ฉันอาจารย์กับศิษย์มิหนำซ้ำทั้งสองต่างรู้แน่แก่ใจว่าทั้งหมดถือกำเนิดจากบิดาคนเดียวกันแต่ว่าทั้งผู้ใหญ่และผู้เยาว์เป็นคนชาญฉลาดต้องไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้ต่อให้เป็นการหยั่งเชิงก็ตามจะอย่างไรในโลกมีคนกล้าพูดตรงๆเช่นซื้อไม่มากนักเศร้าแหย่เข้านอนได้แล้วฟานเสียนกำลังครุ่นคิดอย่างซึมเศร้ากลับถูกยาโถที่กล้าพูดตรงๆขู่ขวัญจนสะดุ้งเฮือกพอเหลียวหน้ามองเห็นซื่อๆยกน้ำร้อนอ่างหนึ่งจับจ้องมองตนเองอย่างจริงจังหลายวันนี้ท่านจะได้เคลื่อนไหวมากไปฟานเสียนทั้งหนึ่งกล่าวทั้งหนึ่งแหย่เท้าไปในน้ำร้อนต้องส่งเสียงครางอย่างเป็นสุขหลายวันนี้มันรอนแรมเดินทางทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจควรแช่เท้าสักคราซื่อๆล้วงผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งนั่งลงบนม้านั่งตัวเล็กๆเบื้องหน้ามันจับจ้องมองมันตาไม่กระพริบฟ้านเสียนถูกนางจ้องมองจนขนลุกเกลียวถามว่าเป็นไรแล้วซื่อๆเหลียวดูประตูห้องแวบหนึ่งก้มศีรษะกล่าวเบาๆว่าเศร้าแหย่ท่านคิดสืบท้องพระคลังก็สืบไปอย่าได้สนใจเรื่องเหล่านั้นแล้วนางเป็นหนึ่งในน้อยคนที่ฟ้านเสียนยอมบอกความจริงยอมเชื่อเรื่องชาติกำเนิดของฟ้านเสียนถึงแม้ว่านางเป็นหญิงสาวที่ซื่อตรงแต่รู้จักใช้สมองความคิดอาจบางทีถูกฟ้านเสียนบอกเล่าเรื่องภูตผีตั้งแต่เล็กจึงมีความรู้สึกไวต่อเรื่องบางประการระหว่างนี้ติดตามดูความเคลื่อนไหวระหว่างฟ้านเสียนกับองค์ชายสามพอคาดเดาได้ว่าฟ้านเสียนเตรียมการอันใดแต่ในสายตาของหญิงสาวบังเกิดความหวาดกลัวต่อครอบครัวเจ้าชีวิตไม่ได้มองว่าฟ้านเสียนเป็นคนเติบใหญ่ในวังยอมบังเกิดความเป็นห่วงอยู่บ้างฟ้านเสียนหยุดการวนเท้าในน้ำร้อนมองดูนางแวบหนึ่งเงียบงันชั่วขณะจึงปลอบโยนว่าวางใจเถอะข้าพเจ้ารู้จักบรรยับบรรยังข้าพเจ้าไม่สามารถให้เจ้าตัวน้อยนี้รับความลำบากเช่นซือเจ๋อแต่หวังว่าการเดินทางสู่แดนเจียงหนันจะช่วยให้มันเปิดหูเปิดตาไม่ว่าเรื่องภายหน้าเป็นอย่างไรในฐานะองค์ชายผู้หนึ่งวันหน้าต้องช่วยไทจือปกครองประเทศหากว่ามีจิตใจที่เปิดกว้างแผ่นดินจะดีกว่านี้ ซือซือหัวเราะคิดออกมากล่าวว่าที่แท้เศร้าแย่ของเราเกิดความเศร้าอาดูต่อความทุกข์ยากของราษฎรฟ่านเสียนดุอย่างยิ้มแย้มว่าหรือว่าข้าพเจ้าไม่สามารถซือซือยกมือปิดปากหัวเราะกล่าวว่าก่อนนี้เศร้าแหย่ส่องสอนเสียแหย่นั้นอย่าได้กล่าววาจาแปลกปลอมตอนนี้ไฉนลืมเลือนแล้วฟานเสียนกล่าวอย่างจริงจังว่าทั้งสองส่วนนี้ไม่ขัดแย้งกันราษฎรมารู้จักปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองพวกเราควรกระทำให้ซือซือกล่าวอย่างสงสัยอยากรู้ว่าเหตุใดต้องกระทำหญิงสาวนี้ถือกำเนิดจากครอบครัวยากไร้ย่อมมุ่งหวังให้เศร้าแหย่มีเมตตาธรรมกว่านี้ฟานเสียนโบกมือกล่าวว่าใหญ่ต้องสะท้อนใจต่อชีวิตถึงเพียงนี้พรุ่งนี้จะเข้าสู่เส้นทางเจียงหนันแล้วรีบเข้านอนเถอะข้าพเจ้าจะเทน้ำทิ้งเองซือซือหัวเราะออกมายังคงจับจ้องมองตาของฟ่านเสียนขณะที่นางอยู่กับฟ่านเสียน2 ต่อ 2มักเกิดความอุกอาจที่ขัดกับศักดิ์ฐานะของนางฟ่านเสียนถูกรบเร้าอับจนปัญญาจึงตบต้นขาฉาดหนึ่งกล่าวเบาๆว่าเหตุใดต้องกระทำหรือย่อมไม่ใช่เศร้าอาดูต่อความทุกข์ยากของราษฎรข้าพเจ้าไม่มีจิตปณิธานเช่นท่านแม่ข้าพเจ้าเพียงหวังให้แผ่นดินสงบสันติชายแดนปลอดศึกสงครามในอาณาจักรไม่เกิดความหิวโหยหรือเหตุการณ์ความวุ่นวายถึงแม้ข้าพเจ้าคิดเป็นคนอยู่ว่างที่มั่งคั่งก็ต้องรับประกันว่าที่อยู่อาศัยอยู่เป็นยุคสันติสุขอย่างนั้นเราเศร้าแหย่จะปลดเกษียณเมื่ออายุ30ปีจึงจะเสพสุขได้อย่างเต็มที่กล่าวถึงที่สุดข้าพเจ้าเพียงคิดเห็นแก่ตัวคิดบ่มเพาะสภาพแวดล้อมที่สุขสบายในวัยชราให้กับตัวเองเศร้าแหย่ปลดเกษียณหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าไม่ต้องทำงานสามารถกลับบ้านเกิดเมืองนอนซื่อๆร้องโพล่งว่าอายุ30ปีก็จะกลับอ่าวต้านโจหรือตอนนี้ท่านรั้งตำแหน่งถี่ซือสำนักตรวจสอบวันหน้าก็ต้องรับตำแหน่งแทนใต้เท้าผู้เฒ่าเฉินทั้งไม่สามารถเข้าสู่ราชสำนักและไม่สามารถคุมกองทัพอายุ30ปีอย่างมากเป็นพญาชั้นที่2นางกล่าวเสียงละห้อยว่าอายุ30ปีก็กลับบ้านเกิดที่อ่าวต้านโจนี่จะได้อย่างไรฟานเสียนคิดไม่ถึงว่าตนเองเปิดเผยความในใจออกมากับสร้างความร้อนใจแก่ยาโถนางนี้ขึ้นมาจึงยิ้มพลางกล่าวว่าไม่แน่ว่าต้องกลับอ่าวต้านโจ ยกตัวอย่างเป่ยฉีตงอีหนันเวียซีม่านหรือแม้แต่ประเทศที่อยู่ติดกับทางทะเลพวกเราสามารถไปท่องเที่ยวจึงไม่เสียทีที่ถือกำเนิดเกิดมาส่วนจะควบม้าบนทุ่งหญ้าหรือโดยสารเรือท่องทะเลใหญ่ต้องค่อยๆดูไป ซื่อๆกล่าวอย่างหวาดผวาว่าพวกซีม่านเป็นมนุษย์กินคนฟ่านเสียนพอฟังคำพวกซีม่านต้องนึกถึงรายงานล่าสุดของสำนักจึงสลัดศีรษะขับไล่ความคิดอ่านกลับคืนสู่สภาพความจริงทราบว่าคำพูดเมื่อก่อนหน้านี้เพียงเป็นอุดมการณ์ความคิดที่ยากบรรลุได้แต่ว่ามันพึงพอใจต่อชีวิตปัจจุบันอย่างมากนอกจากเรื่องใหญ่นั้นเท่านั้นยามนั้นซื่อๆงอนิ้วนับดูและกล่าวนั้นยังต้องอีก12ปีเซาแหย่คิดทำอะไร ฟ้านเสียนทวนคำทำอะไรและกล่าวย่อมต้องเป็นขุนนางที่สามารถเบื้องบนรับใช้ฝ่าบาทเบื้องล่างตรวจสอบขุนนางจัดการกับขุนนางที่ทุจริตคิดไม่ชอบกดขี่ข่มเหงราษฎรซื่อๆงงงันวูบชั่วครู่จึงกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าเศร้าแหย่มิใช่ขุนนางที่สุจริตฟ้านเสียนครุ่นคิดแม้ว่าคนที่ใกล้ชิดที่สุดยังไม่เชื่อคำพูดของมันซือซือยังเกรงอกเกรงใจไม่ได้ระบุว่าเศร้าแหย่เป็นขุนนางทุจริตยามนั้นฟ้านเสียนกล่าวว่านี่เป็นเรื่องอับจนปัญญาผู้ใดให้บิดาข้าพเจ้ากับจ้างเหยินข้าพเจ้าถูกกล่าวหาว่าเป็นสองขุนนางทุจริตแห่งรัฐชิงซือซือกล่าวโต้แย้งว่าแต่เศร้าแหย่ต้องไม่ใช่ขุนนางทุจริตแน่นอนฟ้านเสียนทอดถอนใจยกมือนวดเฟ้นใบหน้าที่ชาด้านของตนเองกล่าวว่าบางครั้งเสแสร้งนานเกินไปข้าพเจ้าจะไม่ทราบว่าด้านใดเป็นข้าพเจ้าที่แท้จริง คำพูดนี้ถือเป็นชนชั้นนายทุนน้อยอย่าได้ถามเราเศร้าแย่ว่านายทุนน้อยเป็นอะไรไปนอนเถอะภายในโรงเตี๊ยมดับตะเกียงน้ำมันแต่ไม่เกิดเหตุการณ์ผ้าห่มพลิกตลบวุ่นวายขึ้นฟานเสียนไล่ให้ซือซือไปนอนแล้วค่อยลุกขึ้นจากเตียงคลุมเสื้อคลุมตัวหนึ่งแต่ไม่รีบร้อนเคลื่อนไหวหากรินน้ำชาที่เย็นแล้วถ้วยหนึ่งดื่มลงไปเป็นการดับไฟที่สุมทรวงจากนั้นอาศัยสายตาของตนเองเดินในความมืดจนถึงริมหน้าต่างมันผลักมือเปิดหน้าต่างแสงจันทร์กระสาดส่องเข้ามาพร้อมกับลมเย็นหอบหนึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเตี๊ยมเป็นบึงซาหูยามนี้ลมบึงน้ำโชยพัดต้นหญ้าเอลู่ใจกลางบึงน้ำเป็นดวงจันทร์ที่จำแนกไม่ออกว่าเป็นเงาจันทร์หรือจันทร์ที่แท้จริงฟ้านเสียนรั้งสายตากลับจากบึงน้ำกวาดมองไปทางขวาหาแตกตื่นตระหนกที่พบเห็นคนชุดดำผู้หนึ่งนั่งห้อยขาอยู่นอกหอไม้มันทราบว่าด้วยพลังการฝึกปรือของฝ่ายตรงข้ามต้องไม่ร่วงหล่นลงมาเสียชีวิตแน่นอนฟานเสียนกล่าวว่าทั้งที่ทราบว่าในห้องข้าพเจ้ามีสตรีท่านยังไม่หลบหน้าไปอย่าได้บอกว่ามีเหตุไม่คาดหมายคนชุดดำกล่าวว่ามีเหตุไม่คาดหมายหวินจือหลางจะมายังเมืองหังโจวฟานเสียนตื่นตระหนกอยู่บ้างแต่ยังให้ความสนใจต่อคนชุดดำที่อยู่เบื้องบนนั้นปาดกล่าวว่าข้าพเจ้ามีปัญหาข้อหนึ่งท่านติดตามอยู่ข้างกายบิดาทุกวันหรือว่าไม่ต้องหลับต้องนอนคนชุดดำไม่ตอบคำถามข้อนี้ฟานเสียนเปลี่ยนเป็นถามว่าชุดขาวของท่านเล่าถึงแม้ไม่ทราบว่านั้นเป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของท่านหรือไม่แต่ตอนนั้นหล่อเหลามากกว่านักคนชุดดำยังคงนิ่งเงียบงันถึงแม้มันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฟ้านเสียนแต่ด้วยศักดิ์ฐานะของพลังฝีมือของมันทำให้มันไม่ต้องตอบคำถามที่ไร้สาระและไร้เดียงสาเช่นนี้ฟ้านเสียนกล่าวอีกว่าข้าพเจ้ามีคำถามสำคัญข้อหนึ่งท่านมักลึกล้ำสุดอย่างคาดแม้แต่ฝ่าบาทยังไม่รู้จักท่านอย่างนั้นท่านปกครองตึกที่6อย่างไร ควรทราบว่าท่านจึงเป็นหัวหน้าตึกที่ 6 ตัวจริง พี่ท่านนั้นเพียงเป็นตัวแทน เมื่อเป็นกิจการในสำนัก อิงจือคอยยอมเปิดปากตอบว่าย่อมมีวิธีการฟานเสียนกล่าวว่ายังมีท่านสามารถพูดมากกว่านี้ได้หรือไม่ข้าพเจ้าทราบว่าท่านเทิดทูนญาติอาวุโสของข้าพเจ้าท่านนั้น แต่ว่าท่านต่างกับมัน ท่านต้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ นับแต่มหานครจนถึงที่นี้ ท่านกล่าววาจาต่อข้าพเจ้าทั้งสิ้น3ประโยคข้าพเจ้าไม่ยินดีอย่างยิ่งข้าพเจ้ามีคำถามข้อหนึ่งคิดถาม แต่ไม่มีโอกาสได้รับคำตอบ ยามอยู่เบื้องหน้าอิงจือฟานเสียนคล้ายกับกลายเป็นคนพูดจาเรื่อยเปื่อยผู้หนึ่ง อิงจือลังเลเล็กน้อย ในที่สุดกล่าวว่าไต่เท้าเชิญถาม มุมปากฟ้านเสียนปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นกล่าวว่าคำถามคือท่านแทงใส่ข้าพเจ้ามีดหนึ่งท่านเตรียมชดใช้ข้าพเจ้าอย่างไร และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ